สวัสดีครับ ผมวรงค์ชินวันธนานนท์นะครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับ ก็เข้ามาร่วมในส่วนของกรรมการจัดงานฉลองครบ 80 ปีของท่านบราเดอร์มาร์ตินนะครับ ในส่วนของเป็นกรรมการในส่วนของงานประชาสัมพันธ์ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็กรรมการในการจัดทำหนังสือฉลองครบ 80 ปีให้บราเดอร์ท่านส่วนหนึ่งนะครับโดยส่วนตัวถึงแม้ผมจะไม่ได้จบจากโรงเรียนในเครือของคณะเซนต์คาเบรียลนะครับ แต่ว่าก็เข้ามาสัมผัสบราเดอร์นะครับ โดยที่เข้ามาร่วมงานทำงานให้กับบราเดอร์ท่านที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญร่วม 20 กว่าปีนะครับ ก็มีความประทับใจ ในตัวของท่านบราเดอร์ในความที่ท่านเป็นนักบวชนะครับ ท่านเป็นนักคิดนักพัฒนา นะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่ สั่งสอนนะครับ อบรมนะครับ ในเรื่องของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับแม้กระทั่งจบแล้วทำงานแล้วนะครับ
คุณอยากให้เป็นยังไงแต่เนี่ย
ท่านก็ยังให้ข้อคิดให้แนวคิดนะครับ ตักเตือนอบรมสั่งสอนนะครับ แล้วก็ ไม่เคยที่จะโกรธนะครับ มีแต่ความหวังดี มีแต่ความปรารถนาดีให้กับคนที่ร่วมงาน หรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นความประทับใจ แล้วก็ถือว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนับถือ แล้วก็น่ายกย่องมากที่สุดท่านหนึ่งนะเท่าที่ผมเคยประสบมานะครับ แล้วก็ในโอกาสนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับศิษย์เก่า ที่เคยร่ำเรียนกับท่านมานะครับ หรือว่าเป็นสถาบันในเครือนะครับ มาร่วมแสดงมุทิตาจิตกับท่านบราเดอร์มาร์ตินนะครับ ในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะครับ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ เพื่อที่จะแสดงออกถึงความกตัญญูนะครับ แล้วก็ทำให้บราเดอร์มาร์ตินท่านมีกำลังใจนะครับ ที่จะพัฒนาในงานต่างๆ ที่ท่านยังมีความตั้งใจอยู่อีกมากมายนะครับ ขอบคุณครับ